เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาพูดคุยมาเรียนรู้กันนะครับวันนี้ผมมีข่าวประชาสัมพันธ์จากการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้เขาแจ้งยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษนะครับเป็นเวลาเก้าวันเพื่อเป็นของขวัญให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในการเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์ในรายละเอียดเป็นอย่างไรเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับวันนี้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษ บูรพาวิถีนะครับทางพิเศษสายบางนาชลบุรีและทางพิเศษกาญจนาภิเษกสายบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับเพื่อเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนนะครับโดยเขาจะเริ่มยกเว้นค่าผ่านทางตั้งแต่วันที่สิบเมษายนตั้งแต่เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นาฬิกาไปจนถึงวันที่สิบแปดเมษายนเวลา ยี่สิบสี่นาฬิการวมเก้าวันนะครับ พร้อมกันนี้นะครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเขายังได้จัดเตรียมตั้งหน่วยบริการประชาชนบนทางพิเศษเพื่อรองรับการเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์จำนวนหกจุดดังนี้นะครับ หนึ่ง บริเวณขาออกตั้งแต่วันที่เก้าถึงสิบสี่เมษายนที่ด่านบางแก้วหนึ่งนะครับด่านฉิมพลีและด่านบางปะอินขาออก สอง ขาเข้าตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงสิบแปดที่ด่านดาวคะนองด่านจตุโชติและด่านบางปะอินขาเข้านะครับ ครับและนี่ก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะใช้เส้นทางดังกล่าวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับรวมระยะเวลาเก้าวันนะครับที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยเขายกเว้นค่าผ่านทางให้นะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ